นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสื่อสารระดับเซลล์ที่เกิดในระยะใกล้มาแล้ว ในตอนนี้เราจะศึกษาเกี่ยวกับการสื่อสารระดับเซลล์ที่เกิดระหว่างเซลล์ที่อยู่ห่างไกลกัน การสื่อสารในรูปแบบนี้ โมเลกุลที่เป็นตัวสัญญาณ Signal โมเลกุล จะต้องเคลื่อนที่ไปยังเซลล์เป้าหมาย Target Cell หรือเซลล์ที่จะรับสัญญาณที่อยู่ห่างไกลออกไป ซึ่งในสัตว์มีการสื่อสารระดับเซลล์ที่อยู่ห่างไกลได้สองแบบ ได้แก่ การสื่อสารผ่านเซลล์ประสาท Synaptic Signaling และการสื่อสารโดยฮอร์โมน Endocrine Signaling การสื่อสารผ่านเซลล์ประสาท Synaptic Signaling เซลล์ประสาท นิวโรน เป็นเซลล์ที่มีแขนงหรือ cell process ส่วนที่เรียกว่าแอ็กซอนที่มีความยาวมาก จึงเป็นเซลล์ที่มีความเหมาะสมในการทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการนำสัญญาณจากเซลล์ที่เป็นผู้ส่งสัญญาณ Signaling Cell ไปยังเซลล์เป้าหมาย Target Cell ที่อยู่ไกลออกไปได้เป็นอย่างดี เช่น แอ็กซอนที่จะไปควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อที่ขา มีตัวเซลล์ cell body อยู่ในไขสันหลัง บริเวณถัดจากบั้นเอวลงมา แต่แอ็กซอนมีความยาวมาก สามารถไปกำกับการทำงานของกล้ามเนื้อที่ขาได้ การทำงานของเซลล์ประสาทและแอกซอนอาจเปรียบเทียบได้กับระบบโทรศัพท์ที่มีสายหรือโทรศัพท์บ้าน สายโทรศัพท์จากชุมสายจะถูกกำหนดให้ไปยังเลขหมายของแต่ละบ้านอย่างจำเพาะเจาะจง เช่นเดียวกับเส้นใยประสาทที่ไปยังเซลล์เป้าหมายอย่างจำเพาะเจาะจงเช่นกัน กระบวนการส่งสัญญาณผ่านไซแนปส์เกิดโดยเมื่อกระแสประสาทหรือ nerve impulse ที่ส่งผ่านมาตามแอกซอนเคลื่อนมาถึงส่วนปลายของแอกซอน โมเลกุลที่เป็นสัญญาณ Signal โมเลกุลหรือในกรณีนี้เรียกว่าสารสื่อประสาทหรือ neurotransmitter ซึ่งหลั่งจากปลายเซลล์ประสาทผ่านบริเวณรอยต่อระหว่างเซลล์ประสาทกับเซลล์เป้าหมายที่เรียกว่าไซแนปส์ ไปจับกับตัวรับสัญญาณที่อยู่บนเซลล์เป้าหมายส่งผลให้เซลล์เป้าหมายเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเช่นเซลล์เป้าหมายที่เป็นกล้ามเนื้อเกิดการหดตัวหรือเกิดการคลายตัวการสื่อสารโดยฮอร์โมน Endocrine Signaling เกิดโดยการหลั่งโมเลกุลที่เป็นสัญญาณ Signal โมเลกุลในรูปของฮอร์โมนออกจากเซลล์ในต่อมไร้ท่อที่เป็นแหล่งผลิต เข้าสู่ระบบหมุนเวียนเลือดที่จะช่วยพาโมเลกุลสัญญาณไปยังเซลล์เป้าหมายที่มีตัวรับที่จำเพาะเจาะจงต่อฮอร์โมนแต่ละตัว การสื่อสารระหว่างเซลล์ในระยะไกลโดยใช้ฮอร์โมนเป็นโมเลกุลสัญญาณนี้อาจเปรียบเทียบได้กับการสื่อสารโดยคลื่นที่มีความถี่จำเพาะในอากาศ เช่น วิทยุ หรือการใช้โทรศัพท์ไร้สาย ผู้ส่งสัญญาณทำการส่งสัญญาณผ่านเครื่องมือที่จะแปลงคลื่นเสียงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในย่านความถี่จำเพาะไปยังเครื่องรับที่จำเพาะเจาะจงกับเลขหมายที่ผู้ส่งสัญญาณเรียกมา สัญญาณจากเครื่องของผู้ส่งสัญญาณอาจเทียบได้กับโมเลกุลของฮอร์โมน อากาศทำหน้าที่เป็นตัวกลางให้สัญญาณเคลื่อนผ่านไปได้ อาจเทียบได้กับกระแสโลหิตที่เป็นตัวกลางให้ฮอร์โมนถูกพาไป และเครื่องของผู้รับที่มีเลขหมายจำเพาะตรงกับที่ผู้ส่งสัญญาณเรียกมาเปรียบได้กับเซลล์เป้าหมายที่มีตัวรับสัญญาณที่จำเพาะเจาะจงกับฮอร์โมนนั่นเอง โดยปกติในสัตว์จะใช้การสื่อสารระยะไกลทั้งสองระบบ คือ ระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อควบคู่กันไป เนื่องจากทั้งสองระบบมีกลไกควบคุมการทำงานของเซลล์ อวัยวะ และระบบของร่างกายที่ทำงานต่างกัน โดยระบบประสาทเป็นระบบที่ทำงานรวดเร็ว โดยอาศัยการเคลื่อนอย่างรวดเร็วของกระแสประสาท เพื่อให้ร่างกายสามารถมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้อย่างฉับพลัน ซึ่งเป็นความจำเป็นต่อการอยู่รอดของสัตว์ เช่น การเกิดรีเฟล็กซ์ ส่วนระบบต่อมไร้ท่อนั้น ปกติเป็นระบบที่ทำงานช้ากว่าระบบประสาท เนื่องจากการเคลื่อนที่ของฮอร์โมนไปยังเซลล์เป้าหมายที่ต้องไปตามกระแสเลือดแต่มีส่วนสำคัญที่ช่วยทำให้สัตว์สามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่ไม่ได้เกิดโดยฉับพลัน เช่น การหลั่งฮอร์โมนกระตุ้นความพร้อมในการสืบพันธุ์ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลได้ดี และโดยส่วนมากผลของการสื่อสารโดยระบบต่อมไร้ท่อจะคงทนกว่า เพราะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการแสดงออกของยีน คำที่นักเรียนควรทราบเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารระดับเซลล์ในระยะไกล ได้แก่ Synaptic Signaling Endocrine Signaling Axon Nerve Impulse Neurotransmitter Synapse